เด็กกินหลอกกินนมจะนอนเนี่ย เพื่อน แฟนเพื่อนเอาของมาส่ง ยังไปนู่นนะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อคืน ย่างไปหมู่นะจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นี่แน่ อ้าวขึ้นเด็กหน่อยมานั่งอยู่เกาะกลางพี่น้อง บ่เข้าใจกันนะมานั่งเป็นหยัง
สรุปว่า ไม่รู้ว่าเปิด
เลิกเดินแล้วยังคงเดินอยู่นะพี่น้องนะ ขนาดนั้นนะแต่นั้นแล้วยังมีอายุเราก็ยังสู้นะ แล้วทำไมเราจะไม่สู้นะ ถ้าให้เบิ่งบรรยากาศยามคืนจ้ะ ที่มันนี่ต้องผ่านแต่คันแม่นี่ผ่านยางลงไปหั่นน่ะมันจะเป็น ร้านอาหารที่เขานั่งกินข้างทางน่ะพี่น้องแต่บัดนี้ มันเปิดเพลงไหมพี่น้องแม่นี่ก็เลยบ่อยากย่างไป จังใดก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยพี่น้อง บรรยากาศค่ำคืนนี้ ให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอกเนาะพี่น้องเนาะมาย่างเป็นหมู่กันมายืนเว้า ในการบรรยากาศจั่งซี้มันคือบ้านเฮาบ่เบิ่งติล่ะ ชีวิตคนในกรุงเทพมันก็เป็นเหมือนชีวิตคนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานแม่ลูกค้า มื้อสิบ่มีก็บ่มีเด้อพี่น้องมื้อนี้ จั่งใดจั่งโทรมานวดโทรมาพะนะสิเลิกงานไปแล้ว โอ้ยแม่นี่ก็ย่างกลับบ้านซะแล้ว หมู่อยู่ในร้านเลาเฮ็ด <laughs> 10 ปีบริษัทก็บ่มีเทื่อหนึ่งดอก ส่วนมากสิมีแต่ลูกค้าแม่นีเองแม่นีเอาเข้ามานวด ค่าร้านบ่ค่อยเท่าใดดอก น้องมันบอกว่า มันก็เห็นไลน์น้องคนหนึ่งมันอยู่พัทยานะพี่น้อง ส่วนมากแม่นี่เฮ็ดงานอยู่พัทยาพี่น้อง มีสุขภาพบ่ค่อยดีนี่ก็เลยมากรุงเทพฯแต่ว่าโซนนี้มันเป็นโซนที่ว่า ลูกค้าแม่นี่อยู่แถวนี้นะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อมื้อเช้าแม่นี่ฟ้าวมาเฮ็ดงานแต่เช้า บ่ได้เก็บได้ล้างหยังพี่น้องแม่นี่สิย่างไปแม่นี่ก็ย้านมันมีเสียงเพลงนะก็เลยยืนเว้ากับพี่กับน้องให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศนำเนาะพี่น้องทางแม่นี่ไปเฮ็ดงาน โอ้ร้านยาพุ่นยาวมาว่าหั่น จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่นี่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่มากด ไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันไปเนาะแม่นี่ก็พยายามเฮ็ดอีหยังที่มันแปลกใหม่ แต่ว่ามื้อนี้แปลกใหม่ให้พี่น้องบ่เบื่อนะพี่น้องแต่ว่า จังสำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งของทุกคนในองค์กรแม่นี่ก็เบิ่งอยู่เดะจ้ะแต่ว่าแม่นี่เว้าบ่เป็นแม่นี่เอามา เว้าบ่เป็นคือคนอื่นเขาแม่นี่เฮ็ดบ่เป็นแหมพี่น้องแม่นี่ก็เว้าถึงอยู่เดะ เพิ่นปิดวงเปิดวงแม่นี่ก็สนับสนุนตลอดนะพี่น้องแต่ว่า ช่วงใดเพิ่นมาคันเพิ่นมาใกล้แม่นี่จั่งได้ไปแหมแต่ส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นเปิดสอนน่ะแหมแม่นี่อยากเรียนคักเดะ แม่นี่อยากเรียนอยู่ แต่ก็บ่มีโอกาสมื้อนี้ก็เห็นน้องไปทำบุญทำหยังเนาะพี่น้องไปสอนไปฝึกรำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ได้แต่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังนั่นล่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ให้พ่อเอกแม่หน่อยคือเก่าแล้วเนาะจ้ะนะขออนุญาตเอ่ยชื่อเด้อจ้ะเด้อแม่นี่ก็ FC ผู้หนึ่งคือกันแต่ว่าก็บ่มีโอกาสเพราะแม่นี่บ่ได้อยู่โซนภาคอีสานแม่พี่น้องผู้ที่เว้าอีสานก็จริงแม่นี่อยู่พิษณุโลกบ่ค่อยได้อยู่โซนนั้นก็คือเลยบ่ค่อยได้ไปนั่นจักสิไปจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหมู่มีพวกพร้อม ก็เลยต้องได้เบิ่งแต่เวลาเพิ่นเข้ามาในกรุงเทพแหมพี่น้อง เพิ่นมาในกรุงเทพจั่งซี้แม่นี่ก็จะได้ไปเบิ่ง ก็โซนไกลกันเด้พี่น้อง พี่น้องหม้องสะพานหม้องนี้แหมพี่น้องมันมีคนอยู่เด้แม่นี่สิให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ เห็นหลังคาบ่ นั่น เห็นหลังคาน่ะ คนในกรุงเทพนี่เพิ่นอาศัยว่าขอให้เพิ่นมีหม้องนอนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ แบบเลิศหรูปานใดนี่นอกจากคนต่างจังหวัดเด้พี่น้องที่แบบมาหาเงินแล้วอยู่แบบหรูดูดีน่ะคนกรุงเทพแท้ๆเพิ่นบ่ค่อยนั่นเด้ ง่ายๆพร้อม คลิปนี้ก็มาให้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามค่ำยามคืนแม่นี่เลิกงานแล้วพี่น้องก็เว้านัวหัวม่วนกันเนาะทักทายกันยามก่อนนอนเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้าเด้อพี่น้องแม่นี่จั่งสิลงคลิป แม่นี่ให้เบิ่งคืนนี้แหละ สำหรับแม่นี่นี่มันมากเลยเด้อพี่น้อง คิดฮอดซุคนเด้อหมู่พวกก็ได้เพื่อนฝูงอยู่ทางมุมใดก็กดไลก์กดแชร์ให้กันแหน่เห็นคลิปก็ได้ <laughs> เนี่ยคนทำงานเนาะพี่น้องเนาะแม่นี่ก็ทำงานทุกมื้อบ่ คันบ่หยุดเองน่ะคือบ่ได้หยุดพี่น้อง แม่นี่อะ ทางพุ่นแม่นี่บ่ค่อยย่างพี่น้องแม่นี่เลยบ่ชิน บ่ค่อยย่างมามื้อนี้แม่นี่ย่างข้ามทางไป มันรู้สึกจั่งใดดอก ย่างตากแดดนะคะเด้พี่น้อง เดี๋ยวเดินไปแห้งแล้ว จั่งใดล่ะว่าโทรมานวดพะนะพี่น้อง แม่นี่แฮ่งคักข้างนอกบัดนี้ คันเดินในจักหน่อยนี่เงียบบ่พะโลบ่โต ให้หมู่นวดเลยบ่ กลับบ้าน เนาะพี่น้อง เมื่อกี้ก็นวดไปแล้วนะ2 ชั่วโมงโอ้ย บ่ไหวดอก แต่ถ้าใครสิว่าจั่งใด เซฟสุขภาพแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง คันตายได้ นี่ล่ะ จะต้องไปเจาะเลือดอีกอยู่ดอก เพราะว่ารู้สึกว่า เหมือนกับว่า สมองบ่ทำงานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยฟ้าเหลี่ยมมันลูกฟ้าเลยพี่น้องพี่น้องหมามันตกใจแม่นี่ กูอยู่นำแหน่หามึงเอ้ย <laughs> สะพานมันจะเจ้าที่เจ้าทางมันเป็นเจ้าที่นี่หมาพวกนี้อยู่ใต้สะพาน คนมาไกลก็บ่ได้พี่น้องเอาล่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือกันเนาะคือเก่าเนาะจ้าเนาะฝากในเด้อจ้า FC สาวน้อยก็ได้ FC น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนั่นแหละจ้าที่ผ่านเข้ามาเห็นเนาะฝากนะพี่น้อง ให้มาเบิ่งบรรยากาศจั่งซี้ดอกมื้อนี้ว่ายามมื้อคืนมื้อนี้เลิกงานมันเป็นบรรยากาศแบบนี้ เห็นบ่พี่น้อง ของบรรยากาศสดใสโอ้เห็นบ่ โอ้แม่นี่มาก็ให้เปลี่ยนบรรยากาศแน่เนาะพี่น้องให้เบิ่งยามเช้าแหน่กลางคืนแหน่ กินแหน่เว้าแหน่ไปซั่นล่ะเนาะพี่น้องออกกำลังกายแหน่ จั่งซี้เนาะพี่น้องเห็นบ่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่นี่เด้อจ้าเด้อแม่ณี channel ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่มาติดตามจั่งใดก็ฝากถึงลุงโจเลยเด้อพี่น้องเด้อให้เรามาเฮ็ดในกรุงเทพแหน่แม่นี่สิได้ไปเรียนนำ YouTube นั่นน่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย love ๆสวัสดีจ้า